คุณเคยสงสัยไหม เด็กตัวเล็กๆที่ขายข้าวเหนียวในตลาดเก่า ทำไมเขาถึงกลายเป็นหมื่นล้านได้ เส้นทางชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความหิวความกลัว และเรื่องราวที่ไม่มีใครมองเห็น ครั้งหนึ่งมีเหตุการณ์เดียวที่เกือบทำให้เขาสูญทุกอย่าง คุณจะเชื่อหรือไม่ ว่าทุกความล้มเหลวทุกอุปสรรค กลับกลายเป็นก้าวแรกสู่ความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อ จากเด็กขายข้าวเหนียว วันนั้นลมเย็นพัดเข้ามาในตลาดเก่า กลิ่นควันเตาและข้าวเหนียวหอมผสมกันจนตาลาย มือเล็กๆของเขาเหน็บหนาวขายไปเพียงไม่กี่ห่อ แต่เสียงหัวเราะของเด็กคนอื่นๆทำให้ใจเขาสะท้อนความอึดอัด แสงไฟนีออนวูบวาบบนป้ายร้านที่เก่าโทรม เขาเงยหน้าขึ้นเห็นฝุ่นลอยเต็มอากาศ ข้าวเหนียวที่มือสั่นๆสัมผัสเหนียวหนึบ และทันใดนั้นเสียงทุ้มดังมาจากหัวมุมตลาด เขาหยุดขายหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก คนแปลกหน้าเดินเข้ามาใบหน้าซ่อนเร้นอยู่ใต้หมวก มือยื่นออกมาหาเขาแต่น้ำหนักของมัน ไม่ใช่สิ่งของธรรมดาแต่เป็นข้อเสนอที่เขาไม่เคยคาดคิด สายตาของเขาละลานไปกับความกลัวและความอยาก เขาก้าวถอยหนีแต่ขาเหมือนติดพื้น ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้พร้อมกับรอยยิ้มเย็นยะเยือก กลิ่นเหงื่อและไอร้อนจากคนรอบๆทำให้เขาแทบหายใจไม่ออก เขาอยากวิ่งแต่ทุกอย่างช้าลง ทุกเสียงรอบตัวเหมือนถูกซึมเข้าไปในหัว และในใจของเขาเกิดคำถามเดียว นี่คือจุดจบของฉันหรือ เขายืนนิ่งมองคนแปลกหน้าที่เข้ามาใกล้ หัวใจเต้นรัวจนแทบได้ยินเสียงตัวเอง มือเล็กๆของเขากำข้าวเหนียวแน่น แต่ข้างในความหิวและความกลัวผสมกันจนพร่ามัว ร่างนั้นโน้มตัวลงเสียงคำพูดเบาแต่ชัดเจน อยากเปลี่ยนชีวิตไหมเด็กน้อย คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงบนหัว ทำให้เขาสะดุ้งและกลืนน้ำลายไม่ลง ทุกอย่างรอบตัวเงียบจนผิดปกติ แม้แต่เสียงจราจรและคนเดินตลาดเหมือนถูกกลืนไป เขากวาดสายตามองรอบๆตลาดเก่า แผงลอยเก่าๆสั่นไหวด้วยลม ข้าวเหนียวที่ขายอยู่ในมือกลับเย็นเฉียบ กลิ่นข้าวเหนียวหอมเริ่มจางไปแทนที่ด้วยความอึดอัด ความกลัวกัดกินใจแต่ในใจลึกๆมีความอยาก อยากลุกขึ้นจากความยากจน อยากหนีจากชีวิตที่ไม่มีใครมองเห็น ร่างนั้นยื่นมือออกอีกครั้ง มือของเขาสั่นไม่รู้จะปฏิเสธหรือยอมรับ ความตึงเครียดในอากาศทำให้เหงื่อซึมตามคอ สายตาเด็กคนอื่นๆมองมาแต่ไม่เข้าใจ เหมือนเขาอยู่คนละโลก และทันใดนั้น โลกทั้งโลกเหมือนหยุดหมุน เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ดึงเขาเข้าไป ทั้งกลัวทั้งอยากทั้งสงสัย ทุกความรู้สึกสับสนจนแทบแตกสลาย แล้วร่างนั้นพูดคำเดียวที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล มาฉันจะสอนให้รู้ว่าเด็กขายข้าวเหนียวก็เป็นได้ เสียงรอบตัวกลับคืนมาอย่างช้าๆ แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ตลาดเดิมอีกต่อไป สายตาของเขาเริ่มมองเห็นเส้นทางที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เหมือนโลกเปิดออกเป็นประตูใหญ่ และเขารู้ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แต่สิ่งที่รออยู่ไม่ใช่เรื่องง่าย อุปสรรคความล้มเหลวความผิดหวัง ทุกอย่างจะทดสอบเขาจนถึงขีดสุด และเขาต้องเลือกเดินต่อหรือถอยหลัง ทุกก้าวที่เขาก้าวออกจากตลาดเก่า คือก้าวแรกของการเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย เสียงลมพัดผ่านต้นไม้เหมือนกระซิบ เด็กน้อย นี่คือชีวิตจริง เขากลืนน้ำลายเงยหน้าขึ้นสู่ฟ้า แม้ใจยังสั่นแต่สายตาเริ่มแน่วแน่ ความหิวเมื่อวานเปลี่ยนเป็นความหิวที่ใหญ่กว่า หิวที่จะเอาชนะความจน หิวที่จะสร้างตัวเองให้ใครก็หยุดไม่อยู่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นจากเด็กขายข้าวเหนียว สู่ CEO หมื่นล้าน วันแรกที่เขาออกจากตลาด เท้าของเขาก้าวลงบนถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่น เสียงล้อรถบดกับพื้นเรียบเหมือนจังหวะเต้นหัวใจ มือยังสั่นแต่ความมุ่งมั่นเริ่มก่อตัว เขาเดินไปที่ร้านเล็กๆที่ร่างนั้นบอกให้มา ทุกก้าวเหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกอีกใบ ในร้านกลิ่นหนังสือเก่าและกลิ่นกาแฟลอยเข้ามา ร่างนั้นนั่งรอเขาอยู่แล้ว สายตาของคนแปลกหน้าคมเข้มแต่แฝงความเข้าใจ คุณจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆใช่ไหม เสียงนั้นเรียบแต่หนักแน่น เด็กขายข้าวเหนียวตัวเล็กๆพยักหน้า และทันใดนั้นเขาได้สัมผัสความรู้สึกที่ไม่เคยรู้จัก ความเชื่อใจความหวังและความกล้า วันแรกของการเรียนรู้ เขาเรียนรู้เรื่องตัวเลขบัญชีการบริหาร ทุกคำพูดเหมือนคมมีดที่เฉือนความไม่รู้ บางครั้งเจ็บปวดจนอยากล้มเลิก แต่ความทรงจำในตลาดเก่า กลิ่นข้าวเหนียวทำให้เขายังไม่ยอมแพ้ วันเวลาผ่านไป เขาเริ่มเห็นโอกาสเล็กๆในทุกสิ่ง มองผู้คนรอบตัวเรียนรู้ว่าทุกคนมีเรื่องราว บางคนช่วยบางคนขวาง แต่สิ่งที่เขาได้เรียนรู้มากที่สุดคือ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นเครื่องมือ คืนหนึ่ง เขานั่งบนดาดฟ้าตึกเก่า ลมหนาวพัดผ่านทำให้คิดถึงตลาดเก่าอีกครั้ง สายตาเขาจับจ้องแสงไฟเมือง ความเงียบทำให้ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน และเขาเข้าใจเส้นทางสู่ความสำเร็จไม่มีทางลัด ทุกก้าวต้องสู้ด้วยตัวเอง แต่ความท้าทายใหญ่ที่สุดกำลังจะมาถึง คู่แข่งผู้แข็งแกร่งเงินทุนมหาศาล ทุกอย่างดูเหมือนกำลังจะทับเขาลง เขาต้องตัดสินใจกล้าเสี่ยงหรือกลับไปเริ่มใหม่ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงเลือดที่สูบฉีด ความหิวเมื่อวานเปลี่ยนเป็นความหิวที่ลึกที่สุด หิวที่จะเอาชนะความกลัวหิวที่จะพิสูจน์ตัวเอง เช้าวันถัดมา เขาเข้าสำนักงานเล็กๆที่ร่างนั้นจัดให้ ทุกอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย เอกสารบัญชีและแผนธุรกิจเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบ เขาเริ่มทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำ มือเล็กๆขยับปากกาเหงื่อซึมตามหน้า แต่ในใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและแรงผลักดัน ปีแรกเจอความล้มเหลวหลายครั้ง ลูกค้าปฏิเสธนักลงทุนถอนตัว แต่เขายังไม่หยุด ใช้ทุกโอกาสเรียนรู้ทุกความผิดพลาด ทุกรายละเอียดเล็กๆถูกสังเกตและจดจำ และทุกครั้งที่คิดจะถอยภาพตลาดเก่า ภาพเด็กตัวเล็กๆขายข้าวเหนียวในฝ่ามือที่เย็น ทำให้เขาก้าวต่อไป ค่อยๆปีต่อปี ธุรกิจเริ่มเติบโต เขาได้เรียนรู้ที่จะสื่อสารกับคนสร้างทีมที่เข้มแข็ง ทุกการตัดสินใจแม่นยำขึ้น แต่ความกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และในใจลึกๆเขายังจำความหิวความกลัว และความอึดอัดในตลาดเก่าอยู่เสมอ แล้ววันหนึ่ง เขาได้ตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่ ทุกอย่างเสี่ยงเหมือนลมพายุ เสียงหัวใจเต้นรัวเหมือนฟ้าร้อง แต่เขารู้นี่คือโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตตลอดกาล ความหิวเมื่อวันกลายเป็นความหิวที่จะพิชิตทุกอุปสรรค เขายิ้มทั้งที่ใจเต้นแรง รู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไม่กลับไปเป็นเด็กขายข้าวเหนียวอีก การลงทุนครั้งใหญ่ เหมือนเขาก้าวลงไปในมหาสมุทรลึก น้ำเย็นจับขาใจเต้นแรงทุกวินาที เอกสารจำนวนมหาศาลอยู่ตรงหน้า ตัวเลขและตัวหนังสือเหมือนกำลังท้าทายเขา เสียงโทรศัพท์ดังทุกนาที บางสายข่าวดีบางสายข่าวร้าย แต่เขายังคงเงียบตั้งสมาธิ ทุกความคิดเน้นไปที่เป้าหมายเดียว คืนหนึ่งหลังจากทำงานยาว เขานั่งมองเมืองจากชั้นสูง แสงไฟระยิบระยับเหมือนดวงดาวบนพื้น ความเหนื่อยล้าเริ่มกัดกินร่าง แต่ความทรงจำตลาดเก่าเด็กตัวเล็กๆขายข้าวเหนียว ทำให้เขาไม่ถอย มือกำเอกสารแน่นหัวใจเต้นรัว รู้ว่าไม่มีใครให้โอกาสเขานอกจากตัวเอง วันต่อมา ผลลัพธ์เริ่มปรากฏ ลูกค้าคนสำคัญยอมเซ็นสัญญา คู่แข่งเริ่มสังเกตเห็น พนักงานในทีมมองเขาด้วยความเคารพ แต่ความสำเร็จยังไม่สมบูรณ์ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดยังอยู่ข้างหน้า แล้ววันนั้น ข่าวลือเกี่ยวกับการทุจริตในบริษัทคู่แข่ง ทุกอย่างเหมือนประตูเปิดทางให้เขา แต่ก็มีเสียงสงสัย จะจริงหรือแค่กับดัก เขาต้องตัดสินใจทันที ความกลัวและความตื่นเต้นผสมกัน มือสั่นแต่สมองคมชัด เขาต้องเลือกเสี่ยงทั้งหมดหรือหยุด เช้าวันที่สำคัญ ประชุมครั้งใหญ่เกิดขึ้น นักลงทุนผู้ร่วมธุรกิจและคู่แข่งอยู่รอบโต๊ะ ทุกสายตาจับจ้องเขา เขาพูดด้วยเสียงมั่นคง ทุกคำพูดเป็นกลยุทธ์ที่เรียนรู้มาจากความล้มเหลว ทุกการเคลื่อนไหวมีเป้าหมายชัดเจน และเมื่อเขาพูดจบ บรรยากาศในห้องเหมือนหยุดนิ่ง ความตึงเครียดสูงสุดจนแทบหายใจไม่ออก ช่วงเวลานั้น เขารู้สึกถึงสายตาที่เปลี่ยนไป ความเคารพความหวาดหวั่นและความสนใจ เหมือนโลกทั้งใบกำลังจับจ้องเขา หัวใจเต้นแรงแต่ไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป แต่เป็นความมั่นใจ ความมั่นใจของเด็กขายข้าวเหนียวที่ไม่เคยยอมแพ้ สัปดาห์ต่อมา ทุกอย่างเริ่มชัดเจน ธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว นักลงทุนสนใจมากขึ้น ทีมงานแข็งแรงขึ้น เขาเริ่มเห็นภาพชีวิตใหม่ จากเด็กที่ขายข้าวเหนียวในตลาดเก่า สู่ผู้บริหารที่มีอำนาจและอิทธิพล แต่ในใจของเขา ยังจำเสียงหัวเราะของเด็กคนอื่นในตลาด ยังจำความหิวความเหน็บหนาว และความอึดอัดที่เคยเจอ ทุกความทรงจำเป็นเชื้อไฟทำให้เขาไม่ลืมรากเหง้า และรู้ว่าไม่มีความสำเร็จใดมาฟรี ทุกก้าวทุกลมหายใจ ทุกหยดเหงื่อ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ความฝัน วันหนึ่ง เมื่อบริษัทกลายเป็นธุรกิจพันล้าน และเขาได้รับตำแหน่งอย่างเต็มตัว เขายืนบนดาดฟ้าตึกสูง ลมพัดแรงเหมือนตลาดเก่า แต่สายตาเขานิ่งสงบ และในใจยังคงถามตัวเอง เด็กตัวเล็กๆที่ขายข้าวเหนียวยังอยู่ในใจฉันหรือไม่ ความเงียบรอบตัวเหมือนยืนยันว่า เขาไม่เคยลืม หลายปีผ่านไป เด็กตัวเล็กๆที่เคยขายข้าวเหนียวในตลาดเก่า ตอนนี้ยืนอยู่บนตึกสูงที่สุดในเมือง รอบตัวเต็มไปด้วยแสงไฟและความสำเร็จที่เขาสร้างเอง แต่ไม่ใช่ความร่ำรวยหรือชื่อเสียงที่ทำให้เขายิ้ม กลับเป็นความทรงจำตลาดเก่า กลิ่นข้าวเหนียวกลิ่นฝุ่นกลิ่นลมหนาว และความหิวในวันนั้น สิ่งเหล่านั้นเตือนใจว่า ทุกความสำเร็จเริ่มจากความอดทนความพยายามและความเชื่อในตัวเอง เขานั่งลงบนเก้าอี้ตัวโปรด มองออกไปที่เมืองที่เต็มไปด้วยชีวิต หัวใจเต็มไปด้วยความสงบและความภาคภูมิใจ เขาเข้าใจแล้วว่าเส้นทางนี้ไม่ได้ง่าย แต่ทุกก้าวคุ้มค่า รอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏบนใบหน้า เขารู้ว่าเด็กคนที่ขายข้าวเหนียวคนนั้น ยังอยู่ในใจเขาตลอดเวลา และตอนนี้เขาพร้อมที่จะส่งต่อความรู้ ช่วยเหลือคนที่กำลังเริ่มต้นใหม่ เหมือนที่ใครบางคนเคยช่วยเขา สายลมพัดผ่านตึกสูง เหมือนกระซิบเบาๆว่า ชีวิตเริ่มจากความกล้า และไม่มีใครมองเห็นไม่ได้ตลอดไป และจากนั้น เขาลุกขึ้น ก้าวต่อไปอย่างมั่นใจ พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้โลก จากเด็กขายข้าวเหนียวสู่ CEO หมื่นล้าน